สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลิก็จะมาพูดถึงวิธีการเก็บข้าวสารยังไงนะคะ ให้อยู่ได้นานๆแล้วก็มอดไม่ขึ้นนะคะ ก็คือว่าโดยส่วนตัวแล้วลี่นะคะจะ ซื้อชอบซื้อข้าวกล้องทานนะคะ แต่ว่าที่บ้านนะคะเขาจะชอบทานข้าวหอมมะลิกันนะคะ ก็ทำให้ลี่อ่ะ เออเหมือนเป็นคนเดียวที่ทานข้าวข้าวกล้องอะนะคะ ในตอนแรกนะคะ เพราะว่าเราอยากจะรักษาสุขภาพ เพราะเราเห็นว่าในข้าวกล้องเนี่ยมันมีแร่ธาตุวิตามินเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็มีกากใยด้วย เราก็เลยเอออยากจะ healthy นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ณตอนนั้นน่ะเราก็จะซื้อถุง ห้า กิโล เพราะว่าด้วยปริมาณและราคามันค่อนข้างคุ้มค่าใช่ไหมคะ แต่ก็จะประสบปัญหามอดขึ้นเร็วมากค่ะ เพราะว่าคือลี่ทานคนเดียวอะค่ะ แล้วมันทานไม่ทันนะคะ ก็เลยทำให้อ่าคือลี่ก็ซื้อมาทานแล้วลี่ก็มัดปากถุงเอาไว้นะคะ เก็บได้แบบ คือไม่นานอะค่ะ คือไม่ไม่ถึงเป็นเดือนขึ้นไปนะ แต่อาจจะไม่ถึงเดือนบางทีอะ คือลี่อะ จะต้องทิ้งข้าวสารครึ่งถุงนะคะ ทุกครั้งค่ะ คือมอดอะมันจะกินแบบเยอะมาก ลี่ก็เลยหาวิธีแก้ปัญหานะคะ ก็ search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ไปเจอบอกว่าให้ใช้พริกแห้งนะคะ อ่าลี่ก็ลองใช้ค่ะพริกแห้ง เออ มันก็ยืดระยะเวลาได้นะคะ คือจากที่แบบว่าสมมติเดือนหนึ่งมันก็อาจจะกลายเป็นเดือนแบบเดือนกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วยังไงมอดก็ขึ้นค่ะ ตอนแรกลี่ก็จะบอกว่าเฮ้ยเออฉันค้นพบแล้วอุตส่าห์ไปหาพริกแห้งนะโอ้โหโรยในข้าวสารเต็มเลยนะคะ ใส่เป็นชั้นๆไว้เลยอ่ะเออก็แบบคิดว่าเอ้ยเออวิธีเนี้ยคงจะแบบ กำจัดไอ้ตัวมอดนี่แหละได้แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วค่ะ มันก็ยังขึ้นอยู่ดี ลี่ก็ไป search เน็ตอีกค่ะหาวิธีค่ะว่าจะทำยังไงเนี่ย ก็ไปเจอว่าเออเขาก็บอกว่าเอาเข้าตู้เย็นสิอะไรอย่างเงี้ยเออลี่ก็เลย เออก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาเข้าตู้เย็นไป ผลปรากฏว่า โอเคค่ะดีดีจริงค่ะดีมากค่ะแต่ คือเราก็ต้องใช้พื้นที่ในตู้เย็นใช่ไหมคะข้าวสารห้ากิโลนะคะ คือมันก็แบบว่าเยอะอะค่ะใช่ไหมคะเราก็เลยแบบว่าบางทีเราซื้อของต้องใส่ตู้เย็นนะคะมันก็แบบว่าเออเปลืองพื้นที่ในตู้เย็นเราอีกนะคะแต่แต่คือได้ผลค่ะก็คือว่าเก็บเก็บข้าวสารได้นานมากเลยค่ะในตู้เย็นลี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ละเราต้องหาวิธีใหม่ละก็ไป หาวิธีค่ะ <laughs> ในอินเทอร์เน็ตนะคะ search Google หาค่ะ ก็มีคนเขาแนะนำค่ะ แล้วลี่ก็ได้ทดลองใช้แล้ว ซึ่งมันก็ผ่านมาเป็นเวลาแบบ อ่า เกือบห้าเดือนแล้วค่ะ ซึ่งลี่ใช้วิธีนี้มาลี่ก็คิดว่า เฮ้ย มันเจ๋งสุดแล้วล่ะ แล้วมันก็ดีสุดแล้วล่ะ เออ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ลี่จะบอกเลยนะคะว่าทำยังไง มันง่ายนิดเดียวเองค่ะ นี่ค่ะ เก็บข้าวสารไว้ เนี่ยค่ะ ในขวดอะค่ะ เนี่ยค่ะ ขวดพลาสติกนะคะ คือถ้าเกิดคุณซื้อ อ่า ถังใหญ่ อ่ะ อ่า ถุง ห้ากิโลใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนอันนี้เป็นแบบขวด ห้าลิตรก็ได้ค่ะ แต่คราวเนี้ยลี่อ่ะ พอลี่ก็รู้สึกว่า เอ้ย เราอ่ะกินไม่ทันอยู่แล้วใช่ไหมคะ คือลี่ก็จะจากข้าวกล้องนะคะ ลี่ก็อยากรักษาสุขภาพ ลี่ก็เปลี่ยน healthy ขึ้น ลี่ก็จะเปลี่ยนเป็นข้าวราสเบอร์รี่ใช่ไหม ลี่ก็รู้ว่า เฮ้ย เราอ่ะกินไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ลี่ก็จะเปลี่ยนไซส์ค่ะ จาก ห้ากิโลนะคะ ก็จะมาเป็นถุงละ หนึ่งกิโล ซึ่งเป็นแบบสูญญากาศแบบนี้นะคะ มันก็จะเก็บอย่างเงี้ย เก็บเป็นปีเลยนะคะ เออ เสร็จพี่ แต่เมืองไทยอ่ะ มันไม่มีเนอะแบบถุงขนาดแบบ สองจุดห้า โลอะค่ะ อันนี้คือมันเป็นของ อ่า กัมพูชานะคะ อันนี้พี่ พี่ พี่ชายลี่เขาเอามาให้เราทานนะคะ ว่าเออข้าวที่นู่นเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ทานแล้วนะคะ ก็เรียกว่ามันคือพอ คือเวลาลี่ทานแล้วลี่ อ่า จะทานไม่หมดใช่ไหมคะ ก็จะใส่ทัปเปอร์แวร์แล้วเอาเข้าตู้เย็น แล้วข้าวที่เราเอาออกมาแล้วมาผัดอะ เอามาทำข้าวผัดอะ อันเนี้ยโอเคมาก แต่ถ้าเกิดว่าหุงกินใหม่ๆร้อนๆอะ ก็โอเคอะ แต่บางทีมันก็มีความรู้สึกว่าข้าวหอมมะลิไทยเราอะ มันแบบหอมนุ่มอร่อยสุดแล้วอะค่ะ เออ ก็ลี่นะคะ ก็จะชอบ อ่า ผสมข้าวค่ะ ก็คือว่า อ่า ทั้งจมูกข้าวนะคะ บางทีก็ข้าวสี่กษัตริย์นะคะ ข้าวมันปู ข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย คือลี่ก็จะผสมทานอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เป็นแบบราสเบอร์รี่เพียวๆเลยนะคะ ก็ ก็คือเนี่ยแหละค่ะ โอเค เป็น เป็นเคล็ดลับนะคะ ที่ ที่อยากเอามาแบ่งปันแล้วก็บอกเพื่อนๆนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาอย่างลี่นะคะ ทดลองมาหลายวิธีแล้วก็ทิ้งข้าวแบบ คือทิ้งไปเยอะมากอะค่ะ เพราะเรากินไม่ทันนะคะ เอ่อ ด้วยความที่แบบว่าเรากินอยู่คนเดียวเนาะ เออ ก็ ก็เลยอยากเอาวิธีนี้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ถ้ายังไงก็ลองใช้กันดูนะคะ เออ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากละ ถ้างั้นลี่ก็ไปแล้วแหละนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย